มหกรรมกีฬาเอเชียนยูธเกมก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ เรียกง่ายๆว่าเป็นการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมในระดับเยาวชนนั่นเองค่ะ เมื่อวานทีมวอลเลย์บอลชายไทยก็ลงสนามไปแล้ว 1 แมตช์นะคะ แต่ว่าคลิปนี้จะมาทำการพรีวิวก่อนเกมการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเกาหลีใต้ในประเภททีมหญิงค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง Lex VolleyBoss ช่องของเจเล็กคนสวย แม้วันหยุดค่ะก็ดูลีกเกาหลีบ้าง ดูลีกญี่ปุ่นบ้างค่ะหนักไปทางลีกญี่ปุ่นนะคะ ในส่วนของวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ ตอนนี้ทีมเรสปาร์ก็ลงสนามไปแล้วนะคะ แต่ว่าน้องสองวิภาวียังคงไม่ได้ลงสนามค่ะ การแข่งขันเอเชียนยูธเกมที่บาเรนวันนี้ในส่วนของกีฬาวอลเลย์บอลหญิง ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับเกาหลีใต้ และเมื่อวานเกาหลีใต้ก็ลงสนามแข่งไปแล้ว 1 แมตช์หลายคนคงได้ชมฟอร์มของฟิลิปปินส์กับเกาหลีใต้ไปแล้วนะคะ ในรายการนี้มีทีมหญิงลงแข่งทั้งหมด 12 ทีมด้วยกัน แล้วก็แบ่งเป็น 4 กลุ่มค่ะ กลุ่มละ 3 ทีม ทีมชาติไทยของเราอยู่ในกลุ่มดีร่วมสายกับเกาหลีใต้ แล้วก็ฟิลิปปินส์ เพราะฉะนั้นในรอบแรกไทยก็จะมีโปรแกรมการแข่งขัน 2 แมตช์ด้วยกัน วันนี้เป็นแมตช์แรกพบกับเกาหลีใต้ในเวลาบ่าย 2 โมงครึ่ง ช่องทางการรับชมเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูด้านล่างนะคะ แต่ว่าก็ต้องเสี่ยงเอานะว่าพอถึงเวลาแล้วเขาจะถ่ายทอดวอลเลย์บอลหรือเปล่า เมื่อวานเขาก็ถ่ายให้ดูทั้งทีมชายและทีมหญิงนะคะ ในส่วนของกลุ่ม A มีบาเรน อิหร่าน กาตาร์ กลุ่ม B มีจีน ฮ่องกง จอร์แดน กลุ่ม C มีไชนีสไทเป คาซัคสถาน อินโดนีเซีย เอ๊ะทำไมไม่มีเวียดนาม คือถ้ามีเวียดนามก็เอาตู้แช่มาแข่งได้นะสำหรับผู้เล่นของทีมชาติไทยที่ไปเล่นในรายการนี้ ทุกคนก็มีประสบการณ์ในเวทีระดับโลกมาแล้วค่ะ นักกีฬาที่ไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นรายชื่อจากชุด U19 ชิงแชมป์โลก บางคนก็ติดไปในชุด U21 ชิงแชมป์โลก ในชุด U19 ชิงแชมป์โลกเกาหลีไม่ได้สิทธิ์ไปแข่งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงว่าใครมีประสบการณ์ในเวทีระดับโลกมากกว่ากัน ก็ต้องเป็นทีมชาติไทยค่ะ คือคนไทยเราก็เห็นฟอร์มการเล่นของเด็กๆของเรามากันเยอะแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าฟอร์มของเกาหลีใต้ในชุดนี้เมื่อวานก็ได้เห็นนะคะ ที่ลงสนามเล่นกับฟิลิปปินส์เล่นกันไปจนถึง 5 เซตเลยทีเดียวค่ะ และเกาหลีใต้เป็นฝ่ายแพ้ไป 2-3 เซตค่ะ โดยสกอร์ 21-25 เซตแรกเกาหลีแพ้ก่อนนะคะ เซตที่ 2 เกาหลีพลิกมาชนะ 25-19 เซตที่ 3 ฟิลิปปินส์ชนะค่ะ เกาหลีแพ้ไป 22-25 เซตที่ 4 เกาหลีชนะ 25-22 และเซตสุดท้ายค่ะ เกาหลีแพ้ไป 10-15 การเจอกับเกาหลีใต้ในวันนี้ถือว่าไม่ใช่งานหนักหนาสาหัสอะไรมากนักนะคะ คิดว่าทีมชาติไทยของเราสามารถเอาชนะได้ แต่ว่าจะเสียเซตหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ส่วนฟิลิปปินส์นี่ต้องยอมรับเลยค่ะว่าเขาพัฒนาขึ้นเยอะนะคะ มีความคล่องเนื้อคล่องตัว แล้วก็ได้ทั้งเกมบุกได้ทั้งเกมรับนะคะ ส่วนเกาหลีใต้ ก็เป็นนักกีฬาที่ไม่ค่อยคุ้นเลยค่ะชุดนี้นะ เพราะว่าปกติในชุดเยาวชนเราก็ยังพอเห็นเซบินเห็นดาอึน แต่ว่าไม่แน่ใจว่าอายุอาจจะเลยไปแล้วเล่นไม่ได้หรือว่าติดเล่นลีกค่ะ เกาหลีใต้ชุดนี้แหมบางคนสูงมากเลยนะคะ แต่ว่าทีมชาติไทยของเราก็ไม่ได้เสียเปรียบในเรื่องรูปร่างหรอกค่ะ เพราะว่านักกีฬาของไทยชุดนี้ก็ถือว่าสูงมากๆแล้วค่ะ พอได้เด็กสูงมาก็บ่นอีกแล้วค่ะว่าแหมสูงแต่ช้าก็จะเอาอะไรกันนักแล้ว มันก็ต้องใช้เวลาใจเย็นๆ รอน้องเขาพัฒนากันบ้าง มีเป๊ปซี่จะกินโคลา มีโคลาจะกินน้ำท่อม โอ๊ยไม่ใช่ เกมรับของเกาหลีใต้ชุดนี้ก็ถือว่ายังเป็นจุดอ่อนอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเกมรับของทีมชาติไทยในชุดนี้ก็ใช่ว่าจะดีนักนะคะ แต่ว่าดีกว่าเกาหลีใต้อย่างแน่นอนค่ะ ส่วนในเรื่องเกมบุกเราก็ไม่ห่วงอยู่แล้วค่ะ line up 6 คนแรกของทีมชาติไทยที่คิดว่าน่าจะได้ลงสนาม ไม่แน่ใจในเรื่องของมือเซตนะคะ ระหว่างน้องผักกาดบันทิตาคงนอกกับน้องนิด กรกนกชาบำเหน็จค่ะ เพราะว่าทั้งสองคนก็มีประสบการณ์มากๆทั้งคู่เลย แต่ถ้าพูดถึงฟอร์มอันร้อนแรงตอนนี้ต้องยกให้น้องผักกาดบันทิตาคงนอกแล้วค่ะ เพราะว่าน้องผักกาดเองก็มีประสบการณ์เล่นกับทั้งหัวเสาบอลเร็วในชุดนี้ ส่วนหัวเสาที่เราขนไป 4 คน คนที่จะเรียกว่าได้ลงอย่างแน่ๆ นั่นก็คือน้องซันวาค่ะ วิสรุตาเสงนา แม้ใครจะบอกว่าน้องซันวาอ้วน น้องซันวากระโดดไม่ขึ้น แต่ว่าในเรื่องของการรับบอลแรกจะเรียกว่าน้องซันวาเป็นคนที่ไว้ใจได้ค่ะ ส่วนน้องแคปหมู น้องใบเตย จะเรียกก็ว่าก็อยู่ที่โค้ชแล้วค่ะว่าจะเลือกใคร ระหว่างน้องใบเตยกับน้องแคปหมู น้องใบเตยได้ในเรื่องของเกมบุกนะคะ แต่ว่าเรื่องการรับบอลแรกถือว่ายังไม่ผ่านค่ะ ส่วนอีกคนหนึ่งสรุตยาเอะอะจะเล็กไม่คุ้นนะคะ ไม่ค่อยเห็นฟอร์มการเล่น เพราะฉะนั้นไม่สามารถพูดได้ค่ะ ในส่วนของบีหลัง ระหว่างน้องไอซ์ณัฐวรรณผาดไทยสงฆ์กับน้องปายณภัสสรพุ่มนินน้องไอซ์ณัฐวรรณผาดไทยสงฆ์ก่อนหน้านี้ก็ได้รับโอกาสมากกว่า แล้วก็ทำผลงานได้ดีค่ะ ถือว่ามีความเสถียรกว่าน้องปาย ก็ต้องดูค่ะว่าโค้ชจะเลือกใช้แผนไหนในเวลาไหนนะคะ ส่วนบอลเร็ว2คนก็เป็นน้องศศิธรเจตะกับน้องเปียโนณัฐริกาวสารลิเบโรมีคนเดียวค่ะนั่นก็คือน้องแตงโมสริการดาใจดีค่ะพอเล่นลิเบโรก็ใจดีนะคะสมัยที่เล่นหัวเสาเป็นสริการดาใจร้าย <laughs> ในส่วนของเกาหลีใต้จุดดีของเขาก็คือเกมเสิร์ฟที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะมาเจอกับเด็กไทยของเราซึ่งเกมรับเสิร์ฟก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้เรามั่นใจว่าเราจะสามารถเอาชนะเกาหลีใต้ได้แบบไม่ยากก็อาจจะมีปัญหาตรงเรื่องนี้แหละค่ะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าดราม่ากับผู้เล่นที่โค้ชเลือกที่จะลงสนามนะคะเพราะว่าก็ต้องเน้นเกมรับเสิร์ฟมาก่อนแหละ รูปแบบเกมของเกาหลีใต้ก็ไม่มีอะไรค่ะพื้นๆธรรมดาทั่วๆไปที่เราได้เห็นกันแบบที่ชุดเด็กไทยเราเล่นนั่นแหละค่ะแต่ว่าเด็กไทยของเราจะมีความคล่องตัวกว่าเกาหลีใต้จะมีความช้ากว่านะคะ เพราะฉะนั้นเกมในวันนี้คิดว่าให้ไทยมีโอกาสชนะถึง 80% เลยนักกีฬาไทยของเราเดินทางไปถึงบาเรน 2-3 วันแล้วค่ะแล้วก็ได้ลงฝึกซ้อมทั้งภายนอกสนามทั้งภายในสนามไม่มีเรื่องดราม่าที่ว่าเขากีดกันไม่ให้ซ้อมอะไรเหมือนที่บางช่องปั่นหรอกมันบ้า นักกีฬาของเราทุกคนมีกำลังใจที่ดีมีกำลังกายที่ดีพร้อมที่จะลงสนามค่ะวันนี้ทุบทุบทุบไม่ยั้งแล้ววันพรุ่งนี้ค่ะก็จะทุบทุบไม่ยั้งตอนที่เจอกับฟิลิปปินส์ตอนนี้ฟิลิปปินส์นี่มั่นมากเลยค่ะยิ่งดูกางเกงนะยิ่งรู้สึกว่ามั่นมากค่ะอยากทุบมากค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะในเวลาบ่าย 2:30 น.มาเชียร์กันค่ะช่องทางก็ตามที่ลิงก์ปักไว้ให้นะคะปักหมุดไว้ให้ในช่องคอมเมนต์เลยค่ะแล้วก็ยังมีทางช่อง T-Sport นะคะซึ่งเขาก็โปรโมทว่าเขาจะถ่ายแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะถ่ายในกีฬาประเภทไหนค่ะส่วนวอลเลย์บอลวันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันละค่ะว่าเราจะได้ดูกันไหมคิดว่าได้ดูอย่างแน่นอนค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดเข้ามาฟังเข้ามาชมแล้วก็ร่วมพูดคุยกับเจ๊เล็กค่ะทะเลาะกันเรื่อยคอมเมนต์บางคนมันก็ชวนให้ทะเลาะจริงๆนะก่อนจากกันก็อย่าลืมนะคะกดไลค์ให้เจ๊เล็กบ้างก็ได้ค่ะกดติดตามก็ได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ